បងអូនสายชาร์จ iPad មិញ
กระบายู
โอ
เอส บี
โอทามันเป็นกระบา ยู เอส บี
เออ
กระบา ยู เอส บี คือหัวใหญ่เท่าไอ้ที่เสียบแฟลชไดรฟ์เนาะ
เออ
อันนี้ไม่ใช่กระบา ยู เอส บี แท็บเล็ต
กระบา ยู เอส ตะปูไว้กับตะปูคอนอันนี้
อ่า
เออแต่กระบากระบา
แต่หัวอีกอันอ่ะ
อีกข้างมัน ยู เอส บี
ผมว่าไม่ใช่หัว ยู เอส บี
มันใช่
อ่ะพนันกันคนละกี่บาทเงินเดือนเดือนหนึ่ง ฮะ อันนี้ผมกล้าให้เลยนะให้เป็นหมื่นหมื่นแปดเออ เอาเอาไหม เอาไหม
ยู เอส บี ถ่ามองแล้วดูแล้วมัน ยู เอส บี
อันนี้เป็นพยานให้ผมนะครับเถียงกันนะครับว่า
อืม
แท็บไอ iPad ผมนะครับซื้อมา เกือบสามหมื่นนะครับว่า
หัว ยู เอส บี
ผมว่าสายชาร์จมันมันไม่ใช่หัว ไม่ใช่หัวที่เสียบก้นบุหรี่ได้นะผมว่า มันไม่ใช่เสียบไอ้ตรงสายชาร์จไว้ชาร์จในรถยนต์ผมว่ามันเสียบไม่ได้มันใช้ชาร์จได้เฉพาะ ไฟบ้านครับเพราะหัวมันไม่เหมือนหัว ยู เอส บี นะครับ แต่แกเถียงผมนะครับว่า เยอะหัวยู
หัว ยูเอส บี
เอส บี นะครับแล้วแกพนัน
มันเราโยมาดมเลยอ่ะ
ผม อามาเรื่อยยมดม
เออมันเราโยมาดมเลย หัว ยู เอส บี อ่ะ
<laughs> มันได้เหรอโอ้ก็มันได้ไง
เออ ได้ง่ายไม่บอกไอ้มือท่ะ
อ๋อ อ๋อก็เลยแต่เคยใช้เนาะ
ไม่บอกไอ้มือ
โอ้
ก็ไม่บอกไอ้มือเคย
ฮะไม่เบอร์มือตอนตราป่ะ
นี่ก็เคยเนี่ย
ฮะเบอร์มันเคย
เออ
ก็ลาป่ะ
ก็ไอ้ลิงตัวสับเปิดเนี่ยอันนี้ไว้เนี่ยนะอันนี้ไว้เนี่ยนะ
อ๋อหัว
เปิดตอนมันเปิดเอา
หัว หัวมันแบบนี้บ่ หัว หัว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 มันแบบนี้
เออหัวแบบนี้
อ๋อพี
เออ่ถ้าไม่แบบนี้ก็เพี้ยนมันไม่มีตัวนี้มันมีแค่ตัวในแค่นั้นอ่ะ
อ๋อ พี่บางทีว่าหัวใหญ่เท่านี้นะครับว่า iPad ผม เสียบชาร์จในรถได้สายชาร์จมันหัวใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ผมว่ามันไม่ใช่
เกิดคลิปหมดอัน
มันเป็นแบบอื่นนะครับ ผมจะทำ YouTube นะครับลุ้นกันได้แกจะใส่อะไรใส่เงินเดือนเดือนหนึ่ง
เออเดินเดินหนึ่ง
อาช่วยเป็นพยานนะครับพี่น้องชาว YouTube ช่วยเป็นพยานแกว่าสายชาร์จ iPad ผมซื้อมาเกือบสามหมื่นนะครับว่าหัว ชาร์จ
ชาร์จในรถได้
ที่ ชาร์จในรถได้ใช้หัวแบบนี้นะครับหัวสายชาร์จ iPad ผม หัวชาร์จชาร์จในรถได้หัวแบบนี้นะครับผมว่าไม่ใช่นะครับ แกพนันพนันอะไรพนันกับอะไร
เราเราค่อยมาลุ้นกัน
เงินเงินเดือนเดือนหนึ่งเนาะ
เออเดินเดินเดิน
ช่วยเป็นพยานนะครับถ้าแกไม่นี่ อ่านะครับเงินเดือนเดือนหนึ่งนะครับว่าสายชาร์จ iPad ผมนะครับว่า หัวใหญ่หัวชาร์จในรถใหญ่ขนาดนี้ผมว่าไม่นะครับมันชาร์จไม่ได้
เอา
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันครับ
ลุ้นกัน
เงินเดือนเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง เอาเอามาเปิด
เงินเดือนเดือนหนึ่งครับ
อืม
แกจะพนันเงินเดือนเดือนหนึ่งแกว่าสายชาร์จ ใช้กับ ยู เอส บี ผมว่ามันชาร์จในรถไม่ได้นะครับ เฮ้ยสั้น โอ้เจ้าบาโอชเนี่ยมึงโอนออยเงินเดือนเดือนหนึ่งเจ้าบางโอนชเนี่ย
เออ บ้านเดินเดินเดินหนึ่ง
เออได้เงินเดือนคูณสองสองแรงนะครับ มาลุ้นกันนะครับ โอ้ผมสงสัยผมต้องหมดเงินเดือนแต่คำไหนคำนั้นนะครับลูกผู้ชายนะครับ ก็กล้าให้เลยครับ เงินเดือนเดือนหนึ่งนะครับ
อ๋อไม่รู้เกิดบ้าน รู้เกิดกับบ้านกันนะ ไม่เกิดกับบ้านนี้เว้ยบ้านบ้านสองคนเลย
อ่ะนะ นะกระบาล ยู เอส บี ทมวันเนียมันหลักฐานอุตเนยำเฮยยำตีด
อยู่ที่เบอร์มือเฮ้ยอันนี้เบอร์มือเฮ้ย
ผมยังไม่ได้เปิดดู
กับบ้านเลยมวยกันเนี่ย
เอ้ย เอ้ยย้อนไปดูคลิปผมย้ำแล้วย้ำอีกไอเรื่องหัวใหญ่ เงินเดือนเดือนหนึ่งครับ
ก็ไปกับบ้านสองท่อนเรื่องมันเรื่องมันน่าจะเกิดกับบ้านนี่วะ
เออ ก็กีตาร์สองสองท่อนสองท่อนก็จริงแต่บังเอิญแต่หัวใหญ่เท่าอยู่เอสบีเมื่อกี้เมื่อกี้เขาพนันว่าอะไรครับว่าเงินเดือนเดือนหนึ่งถ้าถ้าเขาชนะเขาได้เขาได้
ไม่เกิดกับบ้านนี่วะ
ยกกำลังสองนะครับ แต่อันนี้เขาแพ้
อ๋อ
ต้องเสียเงินเดือนเดือนหนึ่งให้ผม โอ้โห ใช่ไหมลูกผู้ชาย
บอยบอย
<laughs> ว่าดูนะ
แต่ไม่เกิดกับบ้านนี่วะ
โอ้หนูโอ้โอ้เซ็งดูดูอาการนะ
ดีแต่ไม่เกิดกับบ้านนี่วะ
โอ้ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนโอ้ช่วยวันนี้เขาช่วยตัวแกเดือนหนึ่งนะครับเดือนนี้ เออเป็นอะไรที่สุดโอ้เซ็งเลยหน้าลอยเลยครับ
เดี๋ยวเวียมันเม่นนะ
ยังไม่ยอมรับอีกนะโอ้อ่านตุนะ
เดี๋ยวเคยไปกัดกับบ้านหน่วยวะ
เอาก็อันนี้เจ๊งปีกล้องเอง
เออ
จะร้องไห้แล้ว โอ
โอ้หนอ
้ โอ้จะร้องไห้
ไม่กัดกับบ้านนี่วะ
จะร้องไห้
เดี๋ยวก็กระบาลกระบาลคอนไอ้ก็กระบาลเอง
เอ่อเอ่อเอ่อ หึ
กระบาลคอนไอโฟน
ตี
กระบาลนะกระบาลเอบีมันเลย
ไอโฟน นี่ iPhone หัวแบบนี้ iPhone iPhone หัวแบบนี้ โทรศัพท์ผมแต่ละรุ่นนะครับ
อืม
หัวชาร์จจะต่างกันไป
ก็มันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
แต่มันไม่เป็น
ไอโฟนก็ไม่เป็นแบบนี้
iPhone เป็น
เออ
เออแต่นี่มัน iPad ก็ตามนี่ iPad
ไม่กันเจ้าวะ
โอ้จะร้องไห้นะครับ ช่วยตัดสินใจนะครับว่าให้ผมทำยังไงดี
โอ้
โอ้ไอ้ทุนาโอ้จะร้องไห้ใส่นอนช้ำในคืนนี้เลยครับนอนร้องไห้
งึกงึกงึก
เดือนนี้ไม่เอาเงินเดือนครับ เมื่อกี้ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับเพื่อเพื่อแบบว่าเวลามันเฉลยมาเพื่อที่จะได้รู้ว่าอันไหนจริง
ก็มันสองท่อนนะได้เคยสองท่อนไหนไอ้มันเคยโอ้ย
อันไหนเท็จ อะไร
เออเนาะ
เดี๋ยวผมจะเอาลง YouTube
อันนี้ไว้จ้ะ
ถ้าคนเขา ถ้าคนเขาเล่น iPad นะครับเขาจะรู้ ว่า ว่าปากกาตัวนี้นะครับปากกา ปากกา iPad ตัวนี้นะครับ Gen สองนะครับอันนี้ iPad Gen สองนะครับปากกาตัวนี้ ถ้าคนเขาเล่น iPad จะรู้ว่า นะครับว่าราคาแพงขนาดไหนนะครับแต่ผมไม่ขอบอกนะครับ ว่าราคาขนาดไหน ถ้าคนเขารู้จริงเขา ใต้ แสดงความคิดเห็นมาเลยนะครับ iPad ปากกา iPad Gen สองนะครับว่าราคา กี่พันกี่หมื่นนะครับเฉพาะปากกานะครับ แต่ผมไม่ขอบอกราคานะครับ นี่นะครับ iPad ผม ก็จะ ของไอ้รุ่นท็อปเลยนะครับ
វាមកប្រាប់អូទៅចុះយក YouTube ค่อนคอยคอย
รุ่นท็อปเลยนะครับนี่ครับหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับไม่มี ไม่มีปุ่ม home ไม่มีปุ่ม home นะครับอันนี้คือ iPad Air นะครับนี่ครับที่วางปากกา ชาร์จถ้าชาร์จปากกามันจะชาร์จตรงนี้นะครับ วางปากกาไว้ตรงนี้ วางแนวยาวนะครับตรงนี้ มันจะชาร์จอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าของรุ่นเก่าๆเขาจะเสียบชาร์จตรงตูดนะครับ แต่อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ iPad Air ตัวนี้ จะชาร์จปากกาเอาปากกาจากตรงนี้นะครับมาชาร์จตรงนี้นะครับ มันรุ่นตัวท็อปถ้าเปรียบเทียบกับ โทรศัพท์ก็ iPhone สิบสอง นะครับ ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับโทรศัพท์ก็ iPhone สิบสอง แต่นี้มันเป็น iPad นะครับ
ណចុះអីក៏បាក់ទី ផ្សាយនេះមក ថ្មីចុះ
ผมจะไม่ขอบอกราคานะครับ
ណ
คนเล่น iPad เขาจะรู้กันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเมื่อกี้ก็พนันกันเรื่องสายกับ บางทีนโอ้ยนะ
เถียงกัน
บางบางบางทีนวินเทจนะครับเมื่อกี้เขาเถียงผม ดีนะที่ผมจับโทรศัพท์มาอัด <laughs> พนันเงินเดือนเดือนหนึ่งครับ <laughs> จะร้องไห้แล้วนี่ <laughs> อ๋อสงสารนะครับไม่เอาหรอกเดี๋ยวร้องไห้ช้ำในอีก <laughs> ฮะตานี้ตานี้ไม่เอาครับชนะแต่ไม่เอาถ้าผมแพ้ผมก็ให้เพราะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ผมเคยดูใน YouTube แล้วว่า iPad Air นี้สายชาร์จมันเป็นแบบนี้นะครับแต่ของผมผมยังไม่เปิดดูแต่ไม่เป็นอะไรมากต่อไปก็ให้เขาตื่นก่อนแปดโมงนะครับ <laughs> อย่าตื่นเก้าตื่นสิบนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายแมคโครซิ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม